สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันกับผมซันนี่นะครับคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์ sportpool นะครับวันนี้มาแล้วครับศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเริ่มต้นนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ วันนี้วันอังคารนะครับ เราก็จะไปกันที่ เกมระหว่างเซบีย่ากับซาลซ์บวกในกลุ่ม G ครับเดี๋ยววันนี้นะผมจะเลือกคู่นี้ มาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับ ก่อนอื่นครับเน้นย้ำตรงนี้เหมือนเช่นเคยสำหรับใครที่อยากติดตาม ทีเด็ดผมเพิ่มเติมนะครับใครอยากได้เบอร์ตองทุกวันแอดไลน์เข้ามาที่ @88sunny นะครับพิมพ์ 88 sunny แล้วใส่แอดนำหน้านะพอแอดมาแล้วก็สมัครกับเว็บ MM88NEW ครับคุณจะได้เข้าจะได้ทีเด็ดผมส่งตรงถึงมือคุณทุกวันเลยนะครับทั้งตัวเบอร์ตองแล้วก็ตัวอื่นที่ผมชอบด้วยคัดแจกเป็นแนวทางทุกวันนอกจากนั้นนะครับคุณก็จะได้เว็บดีๆใช้งานที่นี่เป็นเว็บที่ปลอดภัย 100% นะครับสมัครตอนนี้ก็บอกมาจากคลิปของซันนี่นะคุณจะได้เครดิตเงินเพิ่มอีก50 บาทที่นี่ไม่ต้องห่วงครับเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของระบบอะไรต่างๆดีเยี่ยมใช้แล้วไหลลื่นไม่ผิดหวังแน่นอนที่ MM88NEW ฉะนั้นนะครับแอดไลน์เข้ามาเลย @88sunny นะครับเซบีย่าเจอกับ ซาลซ์บวกนะครับ เกมในกลุ่ม G นี่เป็นเกมที่ถูกมองว่าน่าจะยิงกันเยอะนะฮะ ซาลซ์บวกมันเป็นบอลเกมรุกอยู่แล้วนะครับแชมป์จากบุนเดสลีกาออสเตรีย ขณะที่เซบีย่าก็เป็นทีมที่ดุดันในบ้านตัวเองนะครับแต่ผมมองว่าวันนี้ ผมว่าเซบีย่าเหนือกว่าพอสมควรเลยนะคือ หนึ่งเลยนะครับ เขาได้พักมาเต็มๆนะครับเกมกับบาร์ซ่าในเมื่อสุดสัปดาห์เนี่ยมันถูกยกเลิกไป ก็เลยไม่มีโปรแกรมในช่วงสุดสัปดาห์นะครับได้พักมาเต็มพร้อมเต็มที่นะครับพวกตัวรุกอย่างลูคัสโอกัมโปสนะครับ หรือว่าตัวอื่นเอริกลาเมล่า ก็พร้อมที่จะลงสนาม นะครับ ส่วน ซาลซ์บวกนะครับก็มีตัวทีเด็ดอย่างคาริมอาเดเยมี่คนนี้กำลังเนื้อหอมเลยลิเวอร์พูลสนใจด้วย นะครับแล้วก็อีกคนคือเบนจามินเซสโกนะครับก็ นี่แหละฝากของไว้กับคู่กองหน้าแต่ว่าปัญหาของซาลซ์บวกคือประสบการณ์นะครับนักเตะหนุ่มๆเยอะ นะครับซาลซ์บวกเป็นทีมที่สรรหาตัวรุกดีๆมาตลอดตั้งแต่ยุคของพวกเออร์ลิงฮาแลนด์ฮวางฮีชานอะไรพวกนี้แต่ว่า เรื่องของประสบการณ์ก็ น่าเป็นห่วงนะครับ แล้วมาเยือนเซบีย่าด้วยเซบีย่าแข่งโป๊กเลยนะครับเขาเสริมทัพดีด้วยครับแล้วขุมกำลังค่อนข้างกว้างแล้วก็แข็งแกร่ง คู่นี้เรท 0.75 นะครับผมชอบเซบีย่าครับเชื่อว่าจะชนะได้อย่างน้อยๆมีมุมหนึ่งนะฮะวันนี้ฝากไว้หนึ่งตัวครับให้เชียร์เซบีย่าครับจากศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ